เอาละเล่นลิกกี้ลิกกี้อยู่ซ้ายคนเดียวพี่ชูมาลิงค์เฮกและน้องแบงค์กระโดดใส่ลิกกี้เอาล่วงหายเอาไปอีกหนึ่งเอาไปอีกสองไปอีกสามโอ้โห
ลิงโชคยังไงดี เอาลิกกี้ตาย เอาเอา เอา แล้วได้กด
นะและได้ก็อตเลเยอร์แน่ๆแหละแบบนี้สวมนางซวบ
โอ้ยเฮ้ย
เอ้ยไงน่าน้องแบงค์นี่ไงตะปก
อ่า อ่า
กลับมาอีกครั้งงาน ROV ออฟไลน์สุดยิ่งใหญ่ ครั้งแรกในรอบ สาม ปี หนึ่งและ สอง เมษายนนี้ที่ไบเทคบางนาฮอลล์หนึ่งร้อย ประตูเปิดเวลา สิบ โมงตรง พิเศษสำหรับผู้เข้าร่วมงาน แปดร้อย คนแรกของแต่ละวัน รับฟรีเสื้อ ROV ใส่ให้สุดแล้วหยุดที่บ่อ และเจลแอลกอฮอล์ All In All In ใส่ให้สุดไปพร้อมกัน อย่าลืมกดติดตามเพจ Garena RoV Tournament เพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ดีๆ และกิจกรรมแจกของรางวัลมากมาย